อีฮงนะครับอีซูซุ
ค่ะ
ซ.แสงมงคลอยุธยาครับแล้วก็น้องสเตฟาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับน้องเขาเป็นลูกครึ่งฝรั่งนะฮะ หนักไหม
หนักอยู่ค่ะ
หนักอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกียร์รถบรรทุกเนี่ยหัวลาก
ค่ะ
360เนี่ยลูกจะใหญ่แค่ไหน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเกียร์ที่เราถอดออกมาแล้วนะนี่
อ๋อนี่เลย
นะฮะ นี่เลย นะฮะเขาเรียกเกียร์ ZF นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ของรถบรรทุกขนาดใหญ่เรายกลงมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนลูกปืน
ค่ะ
นะครับอ่ะลองยกหนักไหวไหมต้องก้มหน่อยก้มหน่อยโอ้โห
อื้อ <laughs> ไม่ไหวค่ะ
ไหวป่ะ
หนักมาก
หนักมากใช่ไหมจริงๆพวกนี้เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการยกนะครับเพื่อถอดออกมาจากรถนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกียร์มันอยู่ในรถเนี่ยเราจะทำยังไงเกียร์มันอยู่ตรงนี้ครับนี่
นี่เลย ตรงกลางนี้
เห็นเปล่า เห็นป่ะ ก่อนจะเอาลงออกไปได้เนี่ย
ค่ะ
มันยากอยู่นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยก็ต้องอันนี้เรากำลังถอดก่อนโอเค บางระวังดิ้น นะครับวิธีการยกเกียร์เราก็ต้องถอดน็อตก่อนแหละ
ค่ะ
นะครับและเกียร์มันจะอยู่ในนี้ นะครับแล้วเวลาเอาลงเราก็จะเอาลงจากข้างล่าง
ค่ะ
นะโดยใช้เครื่องมือพิเศษ
อืม
อันนี้เราจะถอดมาทำอะไรครับบางเกียร์ลูกนี้
ถอดมาปรับชิมครับ
ปรับชิม
เปลี่ยนลูกปืน
เปลี่ยนลูกปืน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ
ค่ะ
แต่เกียร์มันหนักเดี๋ยวพอเราถอดปุ๊บเราต้องใช้เครนเกี่ยวแล้วเอาลงข้างล่าง ถ้าลูกค้าสนใจจะมายกเกียร์เนี่ย
ค่ะ
ก็มาที่เฮียฮงได้เลยเรามีบริการทำทุกอย่าง ยันโอเวอร์ออนเลย
ครับผม
นะโอเคนะฮะกล้องเห็นไหมครับหลังจากที่เราถอดน็อตเสร็จแล้วเราจะใช้เครนตัวนี้ เพื่อเอาเกียร์ลง ไปอยู่ข้างล่างแบบนั้นฝากทุกท่านติดตาม
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฮียฮงด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
อะไรคะ